นะฮะพาทุกท่านนะมาเดินตลาดนัดนะฮะ เพราะว่าตอนเย็นนะยังไม่มีอะไรกินเลยนะครับ
อะไรนะฮะ นี่นะฮะ
โหอันนี้อะไรน่ากินจังอ่ะ
ไหนอะ
นี่น่ากินนะมันกรึบๆเนี่ย
เหรอฮะนี่นะฮะเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะฮะต้มเนื้อนะเอฟ
นี่ไงเขาหั่นให้แล้วนี่ไงใส่ถุงให้แล้ว
ซี ใช่ฮะอันนี้
เป็นไส้ใช่ไหมครับ
ฮะเรารวม
มีไส้กับอะไรนะฮะ
เพดาน
อ๋อ
หืม
ลิ้นใช่ไหมลิ้นหมูใช่ไหมฮะ
ลิ้น
หัวใจ
หัวใจ
หัวใจนะฮะเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ เอาไหมพี่เสือ
โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้ต้ม
ต้มเครื่องใน
เครื่องในใช่ไหมอ่า
มันเป็นหมูหรือเนื้อครับ หมูโอเคเป็นหมู
เอาไหม
พี่เสือจะกินในนี้
อ่า <laughs> เอาทั้งสองเลย
เออก็ไปกินด้วยกันนะฮะตอนเย็นนะไปกินด้วยกันนะฮะ
นี่นะฮะกับข้าวเย็นนี้ก็มีต้มอ่าเนื้อกับหัวใจนะฮะเนาะ เท่าไหร่ครับ ได้มาแล้วหนึ่งอย่างนะ เอฟ ซี สองอย่าง
อ๋อเมื่อกี้เลี้ยงน้ำนะฮะให้ทัพภูเลี้ยงกับข้าวต่อแทนนะ
โอเค
<laughs> เมื่อกี้เลี้ยงอเมซอนนะฮะเดี๋ยวให้ทัพภูเลี้ยงกับข้าวแทนนะทุกคน
แกง
นี่ก็ร้านลูกชิ้นทอดนะครับ
ชิ้นทอดนะฮะ เอฟ ซี อ่า อ่านี่เป็นตลาดเล็กๆนะฮะ อันนี้เสื้อผ้า
เป็นตลาดนัดเล็กๆของหมู่บ้านนะครับ
ไหน
แต่มันก็อ่าขายสุดต้นนะฮะ
อันนี้ขายอะไรครับ
ขายหมกไก่ค่ะ
หมกไก่
จ้า
และนี่ละฮะ
อันนี้หมูยอแม่นินจ้ะ
หมูยอแม่นิน
ค่ะ
อ๋อจักบาทเนี่ยครับ
ยี่สิบห้าบาทจ้า
ยี่สิบห้าบาท
จ้า
อันนี้คือหมกไก่ใช่ไหมครับ
ค่ะหมกไก่ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ปี
ไก่นะฮะอันนี้หมกไก่นะ
หมกไก่ใส่บุญเส้นใส่ปลีอ๋อครับผม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเนาะครับผม
เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนนะฮะว่ามีอะไร
ของอีสานค่ะ
ของอีสานนะฮะ
อีกนะฮะ
จ้า
อ่ะหันหลังทุกคนพี่เสือเห็นความน่าสนใจร้านนี้นะฮะ นี่นะครับ
นางเสืออยู่กับเฮ้ยอะเนาะ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับปลานิลปลานิลนึ่งบ่ ปลานิลนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตัวจักบาทครับ
ตัวละสี่สิบกับข้างบนสี่ค่ะ
อ๋อสี่สิบสี่สิบห้านะฮะปลานิลนึ่งครับนะฮะ
ว่าไงพี่
ตอนนี้เราได้อะไรมาแล้ว
อ่าต้มไส้แล้วก็อ่าลิ้น
มีไส้ย่างลิ้นย่างนะฮะกับต้มเครื่องในนะฮะโอ้ยโอ้อันนี้น่าสนใจลืมเห็น อันนี้คือ ข้าวจี่ใช่ไหมครับ
ข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่นะฮะ
ข้าวจี่ค่ะ
อันจักบาท
อันละสิบบาทค่ะ
นะข้าวจี่อันละสิบบาทนะฮะ
หน้าหนาวแล้วต้องกินข้าวจี่นะคะ
หน้าหนาวต้องกินข้าวจี่นะครับ
หน้าหนาวแล้วค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรนะครับ
บ้านก้านเหลืองดงค่ะ
บ้านก้านเหลืองดงตำบล
ตำบลหนองแคนค่ะ
ตำบลหนองแคนอำเภอ
ค่ะ อำเภอดงหลวงค่ะจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ดงหลวงอ๋อนะฮะ ก็ห่างจากกกอกเราประมาณสัก สี่สิบกิโลได้ไหม
ได้ไหมคะแม่
ไปกกอกเนาะ
จากกกอก
ครับจากกกอกนะประมาณสี่สิบกิโลได้นะฮะ
ประมาณนี้เลย
นี่เท่าไรครับ
ยี่สิบถุงละยี่สิบค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปดูอย่างอื่นต่อถ้ามีอะไรอีกนะฮะ โหร้านนี้มีหมูกรอบมีเป็ดย่างนะครับ
เป็ดย่าง
หน้าเป็ดครับหน้าเป็ด
โอ้ ดูหมูกรอบน่ารับประทานมากเลยนะครับ
หมูกรอบมีขาหมูครับมีทุกอย่าง
อ๋อนี่นะฮะขาหมูตุ๋นก็มีนะครับ
ตุ๋นนะครับ
โอ้ดูดูหมูกรอบนะทุกคน อือหือ
หนังกรอบครับเนื้อนุ่ม
อือหือ
กิตติราชข้าวหน้าเป็ด
น้ำลายสอแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ น่ารับประทานมากนะเป็นตลาดนัดเล็กๆของหมู่บ้านแต่มีแต่ของน่ารับประทานทั้งนั้นเลยครับ อืมอืม นี่นะฮะมีเป็ด มีหมูกรอบ นะฮะมีหมูตุ๋น
โชว์เป็ดก่อนโชว์เป็ดก่อน โชว์เป็ดก่อน
อ่า อันนี้นะฮะพ่อค้าโชว์เป็ดด้วยนะฮะ
โชว์เป็ดนะครับ
เป็ดที่ขายยังไงฮะ ก็คือเราตักเป็นกล่องอ๋อ
เป็นกล่องก็ได้เป็นตัวก็ได้ครับ
ตัว
เป็นชิ้น
เป็นตัวก็แล้วแต่จะซื้อใช่ไหมฮะ
ได้ได้หมดครับ
อ๋อนะฮะจะซื้อราดถ้าราดราดไปใส่กล่องนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
อ่าใส่กล่องกล่องละสามสิบห้าบาทครับเอ้ยสี่สิบบาทครับเป็ด
กล่องละ สี่สิบบาทนะเป็ดสี่สิบนะฮะ
ครับผม อย่างอื่นสามสิบห้าบาท
อย่างอื่นสามสิบห้านะฮะ
ครับผม
ครับยกเว้นเป็ดสี่สิบบาทนะครับ
เจอกันได้เกือบทุกวันครับ
ครับ
ทุกวันนะครับ
อ๋อมีทุกวันเหรอฮะ
มีทุกวันนะครับผม
เกือบทุกวันครับ
เกือบทุกวันนะครับ
น้ำซุปอันมา
ไปดูอย่างอื่นต่อครับ
ก็ ใช่นะ ขอบคุณครับ
เฮ้ยดังทาแล้วยืนทาแล้วได้
นะมากับแมงทับพลูนะฮะที่มานานั้นไม่ได้ลงมาด้วยนะครับ โอ้อันนี้แกงอะไรฮะ
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ไร่ค่ะ
หน่อไม้ไร่นะครับ
เอาไหม?
ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละยี่สิบค่ะ
ถุงละยี่สิบนะฮะโอเคนะฮะช่วยคุณป้าซื้อหนึ่งถุงนะครับ
อา โอเคถุง หนึ่งถุงนะครับ
ถุงละยี่สิบค่ะ
<laughs>
นะครับ
จ้า
ตอนนี้เรายังไม่มีข้าวเลยนะเราจะกินข้าวยังไง
ข้าวเหนียวมีอยู่ครับผม
อ๋อข้าวเหนียวมีอยู่นะครับ อันนี้คืออย่างเนาะ
ผัก
ส้มผักบ่ อ๋อส้มผักเสี้ยนนะครับทุกคนนะฮะส้มผักเสี้ยนนะครับ
อ๋อ ครับ ก็อะไร นะครับ
แกงอะไรครับ
แกงไก่ใส่มะฟัก
ฮะ
แกงไก่ใส่ฟัก
แกงไข่ใส่ฟัก
อ๋อ นะฮะ แกงไก่ใส่ฟักนะครับ
อันนี้แกงหน่อไม้
อันนี้แกงเห็ดแน่เลย
แกงมามี่แกง
ฮะ
แกงแบง
มี่
เดี๋ยวนะ
แกงขนุน
ขนุนบ่
ใช่
อ้าว แมงทับพลูรู้จักด้วยนะครับ
ยายว่ามันเป็น
<chuckles>
ยายว่าซื้อมันบ่เป็น
แกงขนุนนะครับ เอฟ ซี อา
แกงขนุนนะครับ
ครับผมนะ นี่แหละครับผม
อันนี้ลาบไก่จ้าลาบไก่ต้มไก่บ้านจ้า
ลาบไก่นะครับเนาะ
ป๊าดทำไมได้เยอะแท้ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ต้มไก่บ้าน
ถุงสามสิบจ้า ต้มมันชาวบ้าน
อา
จ้า
อันนี้คือต้มไก่บ้านใช่ไหม
ต้มไก่บ้านจ้ายี่สิบบาท
เฮ้ย ต้มเท่าไหร่นะ
ยี่สิบจ้า
ยี่สิบบาท โอ้ทำไมถูกจัง
มาก
เอาเอาต้มนี้ด้วย เอาต้มนี้ด้วยนะครับ
ครับผมนะ
มันถูกมากเลยนะฮะ ต้ม
จ้า
หยิบเงิน หยิบตังค์ไปให้หน่อย
ถุงบักเอฟนะฮะ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ไก่บ้านต่างหากเด้อเป็นคอเป็นอย่างมันนะจ้าคอมันปีกมันจ้า
ครับ อ่า ตอนนี้เราได้กับข้าวกี่อย่างแล้วครับ <laughs> ห้าอย่างนะ
ห้าอย่างนะครับเนาะ
ตอนนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับกับข้าวเรามีห้าอย่างแล้วนะครับ
อานะครับ โอเคนะครับเนาะ ก็กับข้าวเยอะแยะนะ
นะ ของกินเยอะจริงๆครับ ของกินเยอะมากนะฮะ อ้าว มีแตงโมเหลืองด้วยนะครับ
แตงโมเหลืองด้วยนะครับเอฟ
แตงโมเหลืองก็มีแตงโมแดงก็มีค่ะ
ซี อา
อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงยี่สิบบาทค่ะ
แล้วไอ้เป็นลูก
เป็นลูกก็ยี่สิบยี่สิบห้า
ไอ้ลูกเหลืองคืออันไหนฮะ
ลูกยาวๆลี ถ้ากลมๆนี่จะแดง
อ๋อ อ๋อ นะ เอา เอาลูกเหลืองครับ
ครับผม
เหลืองเนาะ
ครับ เท่าไหร่นะฮะ
อันนี้ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาทนะครับ อ่า เอาแตงโมลูกเหลืองไปกินด้วยลูกหนึ่งนะครับ
แตงโม แตงโมนะครับ
แตงโมหวาน จากสกลนคร
ครับ จากสกลนครนะครับ เอฟ ซี
ยี่สิบนะครับ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
เดี๋ยวหาเศษตังค์อีกห้าบาทนะครับ
พอไหม?
พอ พอมีเศษเยอะ นี่นะฮะ หนักกระเป๋าพอดีนะฮะ
สามสี่ห้าค่ะขอบคุณ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับผม
ค่ะ
กับข้าวห้าอย่างกับแตงโมหนึ่งลูกนะฮะ
ใช่
พอแล้วนะครับ
นะครับ เราก็จะไปดูร้านแล้วเดินกลับแล้วล่ะครับ
<laughs> ทางนี้มีไก่ทอดนะครับ
อันนี้ไก่ทอดนะครับเอฟ
โอ้กับข้าวเยอะจริงๆนะฮะ
ซี
กับข้าวเยอะมาก
อืม นะครับผม อืม แล้วอันนี้ก็แกง
แล้วก็มียำนะครับทางนี้ก็มียำนะ
อันนี้ของหวานเนาะ
มีต้ม
นะครับเนาะ มีต้ม
มีขนม
อันนี้ปลาทูด้วยนะครับเอฟ
แล้วก็มีร้านวาฟเฟิลนะครับ
ซี วาฟเฟิล วาชิป วาชิปนะครับเนาะ อืม นะครับ อา
นี่คือตลาดประจำหมู่บ้านนะครับ
ใช่นะครับ มีทุกวันใช่ไหมพี่เสือ?
เขาบอกว่ามีทุกวันนะฮะ เขาบอกมีทุกวันนะครับ
เกือบมีทุกวันนะครับ เอฟ ซี
น่ากินหลายอย่างเลยนะครับ
น่ากินหลายอย่างนะครับเนาะ
เราก็ได้มาทั้งหมดห้าอย่างนะครับ
ใช่นะครับผม
<laughs>
มีอะไรบ้างพี่เสือ?
โอ้
เยอะแยะนะครับ
ต้มเครื่องใน
อา
น้ำตกหมู
น้ำตกหมู
อะไรอีกนะ อันเนี้ย
อะไรอีก
ไส้ย่างนะฮะ ไส้ย่างนะครับ
อา เนาะ
ทางนู้นก็อะไรนะแตงโม
อาแตงโม แล้วก็แกงหน่อไม้แล้วก็
แกงหน่อไม้ ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านนะครับเนาะ
นะฮะ โอ้ กับข้าวของเราเพียบแล้วนะครับ
โอเคนะครับเนาะ มาครับ อ่า ได้ของแล้วก็วัตถุดิบแล้วก็เดินทาง
เดินทางต่อนะครับ เดินทางต่อนะฮะ
ใช่นะครับผมเนาะ อ่า
คืนนี้เราก็จะเป็นบรรยากาศการกินกับข้าวอร่อยๆที่สวนยางใช่ไหมครับ
ใช่นะครับ ใช่ครับผม
โอเคนะฮะ มือแรกของพี่เสือนะกกอก
อ้าวโอเคครับผม
<laughs> หลังจากที่ห่างไปนะสามอาทิตย์เต็มนะฮะ
อะฮะ ครับผม
โอเคนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในช่องเสือพาไปนะครับผม